โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะเป็นแนวทางนะครับการเล่นทวนนะครับ เลเวล1ถึง60นะครับที่ผมเล่นมาเองนะครับ ตอนนี้ก็คือเล่นอยู่ที่เซิร์ฟไต้หวันเนาะ นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันสำหรับบอทเกม 24 ชั่วโมงอยู่เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันบอทเกมคุณภาพดีราคาถูกเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นเอง นอกจากบอทยังสามารถเอาไปล่าบอสหรือเล่นกิจกรรมรายวันได้อีกด้วย การันตีคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ใต้ description เพื่อขอรับส่วนลด 20 บาทได้ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยผมแนะนำเป็นระดับ GVP ขึ้นไป บอทได้ทั้งวันทั้งคืนไม่มีสะดุด หมดปัญหาโทรศัพท์ร้อนเปลืองค่าไฟ UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Windows Android แล้วก็ iOS เลย อย่าลืมกดรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของปราณก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ ในส่วนของปราณเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับผม ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับมองว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เติมเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยการอัพปราณตามลำดับนะครับ ที่ผมลองเล่นมาแล้วนะนี่คือผมแบบรีมาแล้วนะครับ รอบนึงแล้วก็แบบลองปรับตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ ปราณเนี่ย มาถึงเนี่ยเราจะอัพตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือจะทำให้การโจมตีวิชาของเราเนี่ยนะครับ มันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะติดครินะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันติดครินะเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันจะขึ้นเป็นแบบตัวอักษรจีนนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันนะ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยคือติดครินะครับ มันจะทำให้ skill เราเนี่ยติดคริได้นะครับผม แล้วก็ลำดับถัดไปเนี่ย ก็จะเป็นปานอันนี้นะครับที่ทำให้เราเนี่ย เพิ่มนะครับพลังป้องกันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะต้องดูก่อนนะว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำไมถึงต้องมาอัพแบบปลาระฆังทองก่อนนะครับ ก็คือ ต้องบอกว่าในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่เข้าจริงๆนะครับในเซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับคนที่เล่นงบน้อยนะครับหรือว่าสายฟรีเนี่ยนะครับจะมีข้อจำกัดนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือในเรื่องของการตีบวกนะครับก็คือบวกชุดบวกปลอกแขนบวกรองเท้าบวกเกราะอะไรเงี้ยบวกอาวุธเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสแตกได้ตั้งแต่ตอนที่เรา ตีขึ้นบวก2เลยนะครับก็คือบวก2เนี่ยมันโอกาส 94% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ยัน 5% เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น 99% เนาะนะครับแล้วก็ขึ้นบวก3เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น 80% นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณเล่น มาในช่วงแรกแล้วเนี่ยนะครับลำดับการทำของอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับผมทำ ชุดมาเนี่ยเนาะ นะครับ ไอเนี้ยผมหมดไปแล้วนะครับ แล้ว อันเนี้ยคือสิ่งที่จะทำให้ ชุด นะครับ หรือว่าอาวุธของเราเนี่ยไม่แตกถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธเนี่ยมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ อาวุธเนี่ยมันก็จะเป็น สีนี้เนาะนะครับ เนี่ยที่ทำให้ไม่แตกเนี่ยนะ ก็คือ พอตีหายไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือศูนย์นะครับ มันจะไม่ทำให้แบบพวกของที่เราออฟมาพวกเนี้ย นะครับ มันหายเรื่องของการทำค่าป้องกันเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะ สำคัญมาก ในเซิร์ฟเวอร์นี้หรือว่าเรียกว่าเป็นในเวอร์ชันนี้แล้วกันนะ เวอร์ชันนี้เนี่ยนะครับ ค่าป้องกันหายาก แต่ว่าทวนเนี่ยมีปานระฆังทองเป็นปานที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่เล่นงบน้อยนะ ในส่วนตรงนี้นะ หลังจากที่เราอัพ damage เสร็จแล้วเนี่ย ให้ อัพปานระฆังทองเลยนะครับ เสร็จแล้วลงมานะครับ อัพพายุข้างทลายสิ้นนะครับ 10 นะครับ แล้วก็ไปอัพให้โกรธไวเนี่ยนะครับ เต็ม 20 นะครับ หรือ อีกแบบหนึ่งนะครับ คือทวนเนี่ยนะครับ จะมีปราณที่ทำให้สามารถกดยาเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย ยาเนี่ย จะทำให้เรากดยาแรงขึ้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากนะ คือข้อดีเนี่ยอย่างเช่น เห็นไหมเวลาผมโดนตีเนี่ย โดนมอนตีเนี่ยนะครับ 257 แล้วตั้งปั๊มยาเร็วนะ อันนี้คือผมตั้งปั๊มยาเร็วนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้มอน elite ไอ้กองตรงเนี้ย มันบังเอิญว่าเดินมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันวิ่งมาตีผมอะ2ตัว กลายเป็นผมโดนดอกละ500 500เงี้ย บางทีเนี่ยการปั๊มยาเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย ช่วยเอาชีวิตรอดในช่วงตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่นิดนึงแล้วกันนะครับ นิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกลัวว่าตัวเองจะตายนะครับ ก็ให้อัพอันเนี้ยไว้1นะครับ เสร็จแล้วค่อยไปอัพไอ้โกรธเร็วเนี่ยนะครับ ให้เต็ม 20 แล้วก็กลับมาอัพพายุข้างทลายสิ้น นะครับ ให้เต็ม 20 ซึ่งตรงเนี้ยเลเวลคุณจะอยู่ที่ประมาณ 59 ถ้าเกิดว่าคุณอัพอันนี้1แต้มนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น4ปลาน่ะคุณจะอยู่ที่ 58 เนี่ยก็คือจะเป็น4อันเนี้ยเต็มนะครับ ลำดับก็คือ damage 1นะครับ กันนะครับ2แล้วก็มาพายุข้าง 10 แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้1นะครับ ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มานี้ 20 แล้วก็มาอัพ พายุข้างให้เต็ม 20 นะครับผม ก็จะอยู่ในช่วงที่ถึง เลเวล 60 นะครับ แล้วก็ปราณนี้นะครับ เป็นปราณที่มีโอกาส 8% นะที่ผมอัพได้คือเลเวล 7 นะครับ ก็คือผมใส่หูเลเวล1ข้างนะมันเลยเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เนาะจริงๆมันคือเลเวล6แล้วมันเพิ่ม1เป็นเลเวล7นะครับ คือปราณเนี้ยนะครับ จะทำให้นะครับ โอกาส 8% นะครับ ที่จะเอาพลังโจมตีของเราอะมาเป็นพลังป้องกัน ซึ่งผมมาลองอัพมาดูนะครับว่ามันจะมีโอกาสติดบ่อยไหมนะครับ คือถามว่ามันแบบติดไหมมันก็ติด แต่ว่าถ้ามันติดเนี่ยมันจะติดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งมันอาจจะแบบไม่รู้ว่ามีส่วนว่ามันจะเลเวลยังน้อยอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันติดอยู่กี่วินะครับ ก็คือมันน่าจะติดอยู่ประมาณ 5 วินาทีอะนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยติดแล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ยแล้วก็กระพริบดับไปแล้วนะครับ เมื่อกี้คือติดแล้ว แล้วก็ดับไปแล้วถ้าเกิดว่าคุณดู หลอดใต้ชื่อเมื่อกี้นะลองย้อนไปดูนิดนึงนะครับแล้วก็รอมาอีกแป๊บนึงเนี่ยลองดูนะว่ามันจะมีโอกาสติดอีกไหมนะครับแล้วทีเนี้ย พอลองแบบนี้แล้วนะครับ ในมุมผมแล้วกันนะคือผมมองว่าการที่ถ้าเกิดว่าคุณอัพ 1 2 3 4 ตรงเนี้ยเต็มแล้วแล้วอันเนี้ยทิ้งไว้1พอนะครับอาจจะ พอเลเวล60แล้วอาจจะไม่ต้องมาอัพอันนี้ให้มาอัพ เพิ่มเลือดนะครับ มันจะทำให้เราเวลาที่เราไปตีบอสนู่นนี่นั่นหรือว่าตีมอน elite 2กองหรือว่าตีมอนข้ามเวลเราจะมีเลือดไปชนแล้วเราปั๊มยาได้แรงขึ้นนะครับก็คือเราปั๊มยาแรงแล้วเรามีเลือดก็คือหลอดเนี่ยเวลาโดนฮิตตีมา1 2 3เราจะรับฮิตได้มากขึ้น ในส่วนตรงปลาเลเวล60เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องอัพในตอนนี้ก็ได้นะครับให้ไปอัพเลือดให้เต็มก่อนนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้รีซึ่งผมอัพมาลอง test ดูเนาะ นะทีเนี้ยลำดับประมาณ1ถึง60เนี่ยนะครับจริงๆก็น่าจะถึง70เลยแหละก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะก็คือไปจบที่เลือดนะครับ โอเคแล้วก็ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของการลำดับ การทำของนะครับหรือว่าแบบเอ้ยต้องทำของช่วงเลเวลไหนดีครับอะไรอย่างเงี้ยคือผมตอนนี้เล่นมาแล้วก็ ลองนะครับ ทำของ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปไปใช่ไหมว่าไอ้ยัน ที่มันทำให้ของเราอะนะครับ ไม่แตกก็คือเหลือศูนย์นะ มันจะมีราคาตรงนี้อยู่นะครับก็คือมันอยู่ที่ประมาณ20ผมจะเรียกมันว่า20ทองแล้วกันนะนั่นก็คือมันอยู่ที่ประมาณ20ทองนะครับทั้งอาวุธแล้วก็ชุดเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เติมน้อยตรงเนี้ยเราอาจจะต้องไปหา trade จากการแลกร้านค้ามาแต่ว่าในช่วงของการเล่นวันแรกอ่ะโอเคมันจะมี วิธีแล้วกันนะที่ผมเล่นแล้วมา ตกผลึกแล้วกันเนาะว่าถ้าทำประมาณเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ safe กว่าแล้วกันนะครับก็คือลำดับการทำของนะ ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ เล่นจนถึงเลเวลประมาณ40อ่ะก็คือให้ตีชุดมาก่อนนะครับซึ่งผมอ่ะเติมนะผมเติมวันนี้มา test เลยนะครับก็คือจะเป็นชุดนะครับชุดแดงเนาะชุดแดงแล้วก็อาวุธนะครับ อาวุธแดงนะครับ อ่ะหลักๆเนี่ยก็คือพยายามนะครับตีเสื้อ ให้ได้ก่อนนะครับสักบวก5อะไรเงี้ยที่เลเวล40แล้วกันนะเลเวล40บวก5บวก6เนี่ยตรงเนี้ยเราจะเอาสล็อตนะครับเพื่อที่จะมาทำค่าป้องกันนะครับก็คือเสื้อเนี่ยมันจะได้ค่าป้องกันเยอะนะครับแล้วชิ้นอื่นเนี่ยนะครับ ที่ผมลองมาเนี่ยนะครับเลเวล40เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ตรงนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในช่วงเริ่มต้นของวันแรกเนี่ยหินเนี่ยนะครับมันจะหาค่อนข้างยากซึ่งตรงเนี้ยเลเวลของมอนที่เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะ drop หินที่มีค่าป้องกันสูงขึ้นให้กับเราช่วงแรกเราอาจจะได้แบบ2 3 4อะไรเงี้ยนะครับแล้ว ตรงส่วนนั้นอ่ะผมอยากให้เก็บไว้นะถ้าเกิดว่าคุณไปทำชุด40อ่ะ มันจะใช้ได้ ประมาณนึงนะครับแล้ว หนทางที่เราจะไปสามารถเก็บข้ามเลเวลได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับตีบวก4ของ40พอนะครับเนี่ยผมลองมาแล้วนะครับเอาหินรวมอะไรพวกนี้มานู่นนี่นั่นเนาะ นะครับ ให้เก็บพวก5 3 4 4อะไรเงี้ยไว้อะไปทำชุด50ก็คือเริ่มทำของตอน50นะครับ อย่างเสื้อเนี่ย ผมก็ทำมาเทียบเลยว่าเอ้ยช่วงเลเวล50เนี่ยเอ้ยมันประมาณนี้แล้ว def มันได้นะ แล้วของแบบถ้าเกิดว่าอยากจะจัดเต็มเนี่ยนะครับ ช่วงเซตประมาณ50เนี่ยถือว่าเหมาะสมเพราะว่าเราอ่ะจะไปตีเสือข้ามเลเวล ก็คือเสือชินมูอ่ะมันน่าจะมีตี้ข้ามเลเวลอะไรเงี้ยเราต้องทนไอ้ damage ของเสือชินมูที่มันเลเวล60อ่ะมันจะห่างจากเราประมาณแบบ 7-8 เวลแล้วแต่ของว่าคุณแบบเฮ้ย ทำของมาประมาณไหนซึ่งค่า def ป้องกัน สำคัญมากในช่วงนี้นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเวลได้แล้วก็ไม่เสี่ยงตายเยอะเนาะผมเนี่ยลองเล่นมาแล้วเล่นแบบโซโล่ด้วยนะคือเซิร์ฟที่ผมเล่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องโซโล่นะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยตอนแรกผมก็ตีอันเนี้ยมา test ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะข้อสรุปก็คือ ทำเซตเต็มช่วง50อ่ะจะดีที่สุดนะครับแล้วก็อ่ะต่อไปก็เป็นในเรื่องของอาวุธแล้วกันนะครับอาวุธเนี่ยผมก็ test นะครับคือถ้าเกิดว่า เป็นอาวุธแดงเนี่ยคุณเติมมาในช่วงแรกแล้วคุณก็มองว่า เอ้ยไม่อยากทำอาวุธอ่ะอันเนี้ยใช้ได้ถึงตอนเลเวล60เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูแล้วกันนะ คือความแรงนะครับมันค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกันสมมติว่าถ้าเราทำ ในส่วนของอาวุธอันเนี้ยมาซึ่ง จะบอกไว้ให้นะว่าหินโจมตีวิชานะครับ หาโคตรยากแล้วถ้าเกิดว่าแบบ ช่วงแรกที่เซิร์ฟมันเปิดแล้วแบบมันแย่งกันนะครับมันเปิดร้านแล้วมันแย่งแย่งแย่งราคามันก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับผมก็ลองทำมาเนี่ยคืออันนี้คือหินที่ผม drop นะ คือ14 12เนี่ยนะครับคือที่ drop แล้วก็เอามายัดเฮ้ยแล้วก็หินหมดอ่ะก็คือหมด แล้วผมแทบจะไม่มีทำ ช่วงอาวุธเลเวล60เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยใส่99ไปแล้วมันหมดละอันเนี้ย 22% ที่เห็นเนี่ยคือผมไปซื้อมานะผมใช้ตำลึงที่เป็นทองอ่ะนะครับก็คืออันเนี้ย ซื้อมานะเพื่อที่จะทำอาวุธเลเวล60อ่ะไม่งั้นผมไม่มีหินวิชา ใช้หลอมสำคัญอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีงบนิดนึง ข้อแนะนำถามว่าอาวุธอันเนี้ยเติมแล้วคุ้มไหมคุ้มนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณอ่ะเหลือหินโจมวิชา ไปทำอาวุธเลเวล60นึกออกว่าอาจจะเป็นลอง top หรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้อง top ก็ได้แต่ว่าการที่คุณมีโจมวิชาไว้อะมันจะช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถปิดมอนได้แล้วก็ตีสักบวก4นะครับอาจจะใส่ไฟใส่พิษ แล้วก็ใส่แบบ วิญญาณต่ำอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับซึ่งแพ็คเลเวล60อ่ะมันจะมีวิญญาณต่ำมาให้ด้วยนะ รู้สึกว่าเนี่ยเหมือนมันจะเป็นวิญญาณต่ำใช่ไหมอันเนี้ย ใช่เหมือนจะเป็นแบบเปิดวิญญาณต่ำ1ขั้นแล้วไปใส่อะไรเงี้ยก็อาจจะใส่เพิ่ม damage 1ทีนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเค นะครับทีนี้ก็จะจบไปในเรื่องของชุดกับอาวุธนะ แล้วก็อีกนิดนึงนะ ในส่วนของ ค่าพิชิตนะครับค่าพิชิตเนี่ยนะครับต้องระวังตรงเรื่องของไอ้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะวิ่งเท่ๆหน่อยนะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับคือผมอยากได้ skill มาดูว่ามันไอ้นี่แรงมากกว่าอันไหนมันคือถ้ามันแรงที่สุดผมจะใช้อันนั้นนะครับแต่ว่าไอ้ท่าวิ่งเนี้ยคือค่าพิชิตมันจะไม่พอนะเนี่ยเห็นปะไอ้แค่ตายพูดยังไม่ทันขาดคำเลย คือขนาดทวนที่มี def เยอะๆเนี่ยยังตายเลยนะครับอยู่ดีๆตายเฉย อะไรมาฟาดวะ ปิดอยู่เนี่ย เห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายามลำดับ ให้ดีนะครับแล้วมันจะเหลือไอ้ยัน ที่กันแตก นะครับตีเหลือ0อะเหลือมาอัพหินกัน4กัน5กัน6นะครับกัน7นะครับมันจะเหลือมาทำถึงเลเวลช่วง60จริงๆไอ้พวกหินพวกเนี้ยมันจะเหลืออยู่แล้วไอ้หินกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ตั๋วมันต้องเสีย20ทองไงถ้าเราไม่ได้เติมหรือว่าถ้าเราแบบค้าขายไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยจะสำคัญนิดนึงนะแล้วก็ ก็จะมีเรื่องของหินเสริมพลังด้วยนะครับที่เวลา ตีบวกตรงเนี้ยก็จะมีปัญหานิดนึงถ้าเกิดว่าเราไปอัด มันเวอร์เวอร์วังๆเยอะๆอะไรเงี้ย40 50ที่มันต้องใช้3ก้อนให้เนี่ยมันจะใช้ก้อนเดียวเนาะมันต้องใช้3ก้อน3ก้อน3ก้อนอะไรเงี้ยให้ไปเน้นเสื้อแล้วกันนะครับ ก็น่าจะจบตรงนี้นะแล้วมันจะเหลือทำถึง60แล้วพอ60อ่ะ เนี่ยหลังจากเนี้ยเดี๋ยวคุณก็จะเวลสบายคือจริงๆถ้าเกิดว่าคุณมาอยู่ในช่วงตรงเนี้ย ที่ผมอยู่เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเตรียมของดีๆอ่ะ60 70เนี่ยนะครับมันจะเวลสบายกว่านี้เยอะถัดไปเนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุน เรื่องของสัตว์เลี้ยงนิดนึงแล้วกันนะแพ็กสัตว์เลี้ยง อันนี้คุ้มถ้าเกิดว่าเอามาเติมเนี่ยคุณจะสังเกตว่าถ้ามันปั่น skill ทีนึงเนี่ย มันจะแรง เกือบเท่าของผมเลยอันนี้คือมันตีธรรมดานะแต่ถ้ามันปั่น skill อ่ะคือมันเป็นพันเลยนะเท่ากับว่าเราจะมีฮิตเพิ่ม1ฮิตในการตีซึ่งกิจกรรมสัตว์เลี้ยงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่าอย่างของผมอ่ะมันไม่มีแล้วผมเติมแยกตัวนี้ผมเติมไปประมาณ 1,700 ประมาณ 1,700 บาทนะครับเพื่อให้เล่นได้นะครับมีตั๋ว VIP นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ ยังติดเรื่องป้องกันนิดนึงที่ถ้าเกิดว่ามันเก็บดีๆมันมาได้ถึง60จริงๆนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่าฉายาแล้วกันนะ ตรงส่วนของฉายาเนี่ยนะครับก็คืออันเนี้ยเนาะ นะครับถ้าเกิดว่ามีแพ็คที่สามารถเติมได้อะก็เติมมันจะทำให้คุณ เก็บเลเวลได้ดีขึ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย มันจะให้ค่า XP ที่ดีขึ้นต่อการ อัพ1ฉายานะครับซึ่งผมมาติดอยู่ที่ แบบวันที่ 1 2 3 4 5จริงๆผมเปลี่ยนเมื่อวานนะ60อ่ะเนี่ยช่วง 5-6 เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีฉายาเพิ่มสักขั้น2ขั้นอะไรเงี้ยมันมีแพ็คเด้งอะไรถูกขึ้นมานะก็เติมไปก็ได้นะ มันจะทำให้เราแบบ ได้ XP ที่ เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ดันเลเวลตัวเองให้ทิ้งห่างคน ที่เขาไม่รู้เรื่องนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ตรงส่วนของทวนเนี่ย ลำดับการอัพปราณแล้วก็ทำของเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้เนาะซึ่งแล้วเดี๋ยว อาจจะทำคลิปแยกเรื่อง สถานที่การเก็บเลเวลให้นะครับซึ่งอันนั้นก็น่าจะใช้ได้ทุกอาชีพอะเดี๋ยวเป็นคลิปแยกอีกทีนึงแล้วกันนะโอเคในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับใน live stream นะครับหรือว่าในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันขอบคุณครับ